สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับไตอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะตั๊กก็จะมาทำการเปิดกล่องนะคะ เป็นกล่องที่ตั๊กได้ทำ Makeup Swap นะคะกับโบนั่นเองนะคะก็หรือว่าที่รู้จักกันในนามของ MissPeony โบก็เป็นยูทูบเบอร์คน Thai อีกท่านหนึ่งนะคะที่อยู่เยอรมันนะคะแล้วก็ เราได้กลายมาเป็นเพื่อนกันนะ จะสนิทแล้วก็ คุยกันได้เกือบจะทุกเรื่องจริงๆนะแล้วก็คุยกันบ่อยด้วยนะคะถึงแม้ว่าเราสองคนจะไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันก็ตามนะแต่ว่าเวลาคุยแล้วมันรู้สึกว่ามันใช่อะมันคลิกกันนะแต่คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักโบนะคะแล้วก็น่าจะติดตามช่องของโบเขาด้วยนะแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้รู้จักนะคะหรือว่ายังไม่ได้ติดตามก็สามารถไปกดติดตาม subscribe ช่องของโบได้นะคะเดี๋ยวตักจะ leave information ทุกอย่างนะคะไว้ที่กล่อง description box ข้างล่างนะคะก็เอาล่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าทาดา ได้มาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วนะคะแต่ว่าไม่มีเวลาทำวิดีโอนะวันนี้วันอาทิตย์ก็เป็นวันหยุดนะคะคือตั้งแต่ได้มาก็แบบว่า นอนไม่หลับนะ <laughs> คือแบบว่าอยากจะเปิดมากเอาล่ะเราก็มาทำการเปิดกันเลยนะคะ เดี๋ยวนะ หาที่ก่อน คือ <laughs> จริงๆแล้วน่าจะเอามีดมานะเนี่ยโอ๊ย เดี๋ยวนะ คือมือสั่นนะ ต้องเปิดฝั่งไหนอะ ฝั่งนี้หรอหรือยังไง อ๋อ <laughs> ต้องเปิดฝั่งนี้ คือใจมันไปถึงข้างในแล้วนะคะแต่ว่า มันยังเปิดไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนะ ควรจะใช้มีดมากกว่านะเนี่ยเอาอุปกรณ์มาผิดมากมาย เอาละ โอ๊ย ดีนะไม่ได้ทาเล็บมาก่อนนะคะรู้เลยว่าถ้าเกิดทำอะไรแบบนี้เล็บจะหลุดเล็บจะฉีก เป็นคนไม่ค่อยระวังนะ ไม่ออกอ่ะ <laughs> อ๋อมันเปิดแบบนี้ <laughs> เขาเปิดแบบนี้นะคะ <laughs> นางห่อแบบว่าไอ้นี่มาอย่างดี ว้าว ซึ่งด้านในนะคะก็จะมีจดหมายน้อย for ทัก for ตักนะคะ ขอแกะก่อน ที่อยู่ในซอง อันนี้ที่อยู่ในซองจะ อันนี้เป็นภาษาเยอรมันหรือเปล่าอ่ะเธอ คืออ่านไม่ออกนะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้อ่านคนเดียว อันนี้แบบเป็นแบบว่า personal มากๆนะ แต่ว่า อุ้ยมีกระดาษอีกใบหนึ่ง กระดาษใบนี้ อ๋อ นางเคยบอกว่ากระดาษใบหนึ่งเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็น guideline นะคะว่า ให้เปิดยังไงอะไรเงี้ยเนาะ โอเค อ่ะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง สวัสดีจ้าตั๊กขอบคุณ YouTube ที่ทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น เราดีใจที่มีเพื่อนดีๆเพิ่มมาอีกคน เหมือนกัน <laughs> เธอเป็นคนจิตใจดี คุยสนุก จริงใจ จริงเหรอ <laughs> สิ่งที่เราส่งมาให้มีรายการตามนี้จ้ะ โอเค หนึ่งก็คือสิ่งนี้เธอไม่เคยมีในกลุ่ม สีนี้สวยมากด้วย เบอร์หนึ่งเหรอ ไหนอะ อ๋อ เหมือนจะหมายถึงในถุง rubber อันนี้นะ โอเค เบอร์หนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวขอเทออกมาก่อน แล้วก็จะมาหาเบอร์ เราจะไปตามที่นางบอกไว้นะ <laughs> เบอร์หนึ่งเจอแล้ว โอเค อี อะไรเอ่ยที่ฉันไม่มีในกลุ่ม หลายอย่างแหละ แกะไม่ได้อีก เธอฉันแกะไม่ได้ <laughs> เอ้ย เป็นลิปสติก Chanel นะคะ โอ้ยลืมบอกไปว่ากติกาการทำ swap เนี่ย คือเราตั้งงบประมาณไว้ที่ 3,000 บาทนะคะ แล้วก็จะมี High End 1 ชิ้น ไม่ใช่นิ้วนี้ High End 1 ชิ้น แล้วก็ Drugstore 2 ชิ้นนะคะ ก็จะเป็นพวกของกินเล่นอะไรเงี้ยนะคะ ขนมขนมอะไรเงี้ยนะเอ้ยเธอรุ่นที่โบเลือกมาให้นะคะ ก็จะเป็นRouge Allure นะคะ ตัวนี้เบอร์ 104 Passion นะ เฮ้ยมันดีงามมากอะแพ็กเกจเขาใช้ไงอ๋อ เอ้ย สีแดง ชอบอะ ไม่ค่อยได้กลิ่น เฮ้ย ขอบคุณมากเลย แล้วก็อ่ะ อันที่สอง ชิ้นที่สองนี้จะเป็นช่วงสปริงแบบนี้ทาแล้วจะดูสดใส ช่วงสปริงแบบนี้ทาแล้วจะดูสดใสเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองอ่ะ อันนี้ เบอร์สอง เป็นอะไร เป็น Lux Color Blush Last Love นะคะ เป็นของ Zoeva น่าจะเป็น blush on ของ Zoeva Last Love เป็นชื่อของ blush on นี้หรือเปล่า ไม่เคยมีเครื่องสำอางที่เป็นของ Zoeva นะคะ นอกจากพวกแปรงแต่งหน้านะคะ นางทำการบ้านมาดีนะ <laughs> เอ้ยสวยสวย เป็น blush on จะมองเห็นไหม กำลังชอบสีโทนประมาณนี้พอดีนะคะ คือมันจะเหมาะกับ Spring Summer อย่างที่นางว่าจริงๆนะ ชื่นชอบ thank you นะเธอ โอเค ต่อไปเบอร์3เบอร์3ฉันชอบมากเลยส่งมาให้เธอลองบ้าง เบอร์3ฉันชอบมาก จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นอายแชโดว์แน่เลยอะ เห็นลายมาแล้ว เพราะว่าเห็นโบรีวิวหรือเอามาอยู่ในใช้แล้วชอบด้วยนะ แน่เลย <laughs> นั่นแหละโซยว่านะคะ Coco Blend อยากได้อยู่พอดีรู้ได้ยังไงว้าย เธอ ขอดูขอดูขอดู แพ็กเกจดูดีเขาเปิดไงล่ะ อ๋อ ต้องออกมาอย่างนี้ <laughs> ไม่รู้เรื่อง นี่นะคะ อ้าว เฮ้ย สีสวยจริง สีสวย สีสวย ชอบอ่ะ เฮ้ย ชอบสีอ่ะ สีสวย ไม่สวอชอีกแล้วนะคะ ขอถ่ายรูปก่อน <laughs> ขอบคุณมากๆเธอ ต่อไปเลยดีกว่าเบอร์ 4 นะ เบอร์ 4 ทำให้หน้าชุ่มชื้นดี เป็น must have ของฉันเลย must have must have must have ของโบ เบอร์ 4 คืออะไร นิ่มๆ นิ่มด้วย เป็นมาสก์ นั่นแหละ อ๋อ เรารู้ว่านางชอบ อุ้ย สามีกลับเข้าบ้านมาพอดีนะคะ ถ้าเห็นผู้ชายเดินผ่านไปผ่านมาก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นผู้ชายที่บ้านนะ อ่ะ เรากลับมาที่เปิดถุงของเราต่อดีกว่านะคะ ก็จะเป็นมาสก์เรารู้ว่า เราเห็นนางใช้อยู่นะ นางชอบ Innisfree นั่นแหละ นั่นเป็น Innisfree โอ้ย แกะไม่ออก จะเป็น Innisfree Green Tea 1 อันนะคะ แล้วก็จะเป็น Alone 1 อัน อยากลองมากที่อเมริกาเนี่ย ไม่มียี่ห้อ Innisfree นะ ยังไม่เจอนะคะ แล้วก็มาอีกอันนึงจะเป็นของ My Beauty Diary นะ เห็นหลายๆคนนะคะ ก็ชื่นชอบ My Beauty Diary นะ It's okay you อันนี้ตุนเตรลตุนเตรลเดี๋ยวคืนนี้ใช้เลย ไม่ค่อยเห่อเลยเนาะ <laughs> ต่อไปเบอร์ 4 เบอร์ 4 ก็เมื่อกี้เบอร์ 4 เริ่มงง โอเค เบอร์ 5 นะคะ หน้าเธอไม่มีปัญหากังวลอะไรมาก น่าจะชอบใช้สิ่งนี้ในชีวิตประจำวัน เบอร์ 5 อันไหนอะ อ๋อ อันนี้นะคะ เบอร์ 5 ดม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  เจอคำว่า Love Blossom Brightening BB Cream เป็น BB Cream อ้า บูชัว เขาคือบูชัวบูชัวหรือเขาอ่านแค่บิชัว ไม่แน่ใจอะ ตักอ่านผิดปะ <laughs> เป็น BB ครีมที่มี SPF 35 PA บวกบวกนะคะ สีเบจ แกะมาไล่ แกะตรงนี้แล้วกัน กล่องน่ารักเนาะ แพ็กเกจก็น่ารัก เป็นแบบนี้นะคะ มีหัวพัมด้วยนะ น่าจะโอเคในชีวิตประจำวันนะ ปกติแล้ว BB ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเลือกสีให้มันเข้ากับสีผิวยาก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีวิธีการใช้ BB แล้วก็ไม่ต้องรอให้มันกลืนไปกับหน้าเรานะคะ ก็คือว่าใช้มือ ถูๆๆเข้าด้วยกัน แล้วก็กดกดกดเข้าไปนะ เดี๋ยวสีมันก็จะแบบดูกลมกลืนกับใบหน้าเองนะคะ เฮ้ย ขอบคุณนะคะ ผ่านไปต่อไปเบอร์ 6แท่งนี้ฉันซื้อซ้ำมาตลอดหวังว่าเธอจะชอบ ก็คือสิ่งนี้นะคะ คาดว่าน่าจะเป็นลิปสติก แน่เลย ซีเชีย น่าจะเป็นชื่อสีชี ซีเชีย พูดผิดพูดถูก อ๋อ แม็ก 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 เหมือนจะรู้ใจเลยนะว่ากำลังจะทำลิปสติก แม็ก คอลเลกชันนะคะ แล้วนางก็ซื้อสีซีเชียมาให้ ไม่รู้นะว่าซีเชียมันเป็นสีประมาณไหน เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย สีสวยอะ ยังไม่สวอชนะคะ และถัดมาในนี้นะคะ ก็จะมีตัวนี้นางเขียนไว้ว่าแผ่นเช็ดเครื่องสำอางนะคะ ใบหน้าแล้วก็ดวงตา เป็นยี่ห้อ BB นะคะ Young Care 5 in 1 สักอย่างหนึ่งอะ ขอบคุณมากๆนะ ถัดมาก็จะเป็นแป้งศรีจันทร์นะคะ เป็นอันนี้เป็นสำหรับ oily skin เหรอ ตักมีแป้งศรีจันทร์เคยลองใช้แป้งศรีจันทร์แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ตลับแบบนี้หรือเปล่า เหมือนจะเป็นสีม่วงอะ แต่อันนี้จะเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่ง อันนี้แบบใหม่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แป้งศรีจันทร์นี่ใช้ดีนะ อันนี้น่าจะใช้ได้ดีในช่วงหน้าร้อนนะ เพราะว่าหน้าร้อนนี่แบบน่าจะมันเร็วมากนะคะ ผ่านไป แล้วก็ในถุงนี้อีกถุงหนึ่งเฮ้ยเธอแบบว่าแพ็คมันแน่นเอียดเลยนะเนี่ย หลายชิ้นมาก เป็น blush on นะคะ เป็นของ B ไม่ใช่ B สิ P2 นะคะ Glow Touch Compact Blush เคยเห็นโบพูดถึงยี่ห้อ P2 นะคะ เคยเห็นนางใช้ลิปสติกของ P2 แล้วก็ตักเว่นเวอร์อะเป็นสิ่งที่แบบเธอ ฉันอยากได้ P2 ลิปสติกที่เธอใช้สีนั้นนะ แล้วอันนี้เป็น blush on นะคะ สีสวยอะ สีเป็นชมพูตุ่นตุ่น mauve นะคะ สีน่าใช้มาก แล้วก็แพ็กเกจก็โอเค น่ารักดีนะคะ แล้วก็ที่มาด้วยกันก็จะเป็น P2 Lipstick อันนี้แน่เลยอะใช่ปะ อันนี้คือสีเบอร์ 80 นะคะ Suggest Honesty นั่นแหละเป็นสีที่นางใช้แล้วแบบเราชอบ เป็นสีน้ำตาล เป็นน้ำตาลม่วงพลัม สีสวยมาก ถ้าใครอยากดูสีสวอชตัวไหนนะคะ หรือว่าอยากให้รีวิวตัวไหนที่โบให้ตักมานะคะ ก็สามารถ leave comment ไว้ที่กล่องข้างล่างได้นะคะ อาจจะเอาไปรีวิวหรือสวอชสี แล้วก็ลงรูปใน Facebook ของตักนะคะ ก็อย่าลืมกด follow Facebook ด้วยนะคะ The Tukky Tuk 11 นะ โอเค ขอบคุณมากโบสำหรับสิ่งนี้คือชอบอะ่ะ แล้วที่อเมริกาก็ไม่มีไงสองอันนี้นะคะ อันนึงเป็น Origin Modern Fiction นะ เขาคืออะไรอะ่ะ เป็น cleansing หรือเปล่า น่าจะเป็น cleansing นะคะ ก็อีกอันนึงจะเป็น Biotherm Lait Corporel เหรอ Anti Drying Body Care ใช้อะไรอะยังไง ไม่รู้ เดี๋ยวเก็บไว้ศึกษาก่อนนะคะ ถัดมาก็จะเป็นพวกขนม ถุงนี้เนี่ยจะเป็นอะไรอะ NA Fruit Snack นะคะ ชอบกินจริงๆ อันนี้จะเป็น 100% fruit เลย เออ เฮ้ย น่ากินอะ น่ากินอะ อีกอันนึงนะคะ อันนี้จะเป็น Beauty Sweetie เป็น gummy เฮ้อเป็น Coenzyme Q10 Aloe Vera แล้วก็คอลลาเจน กินแล้วอาจจะสวย อันเนี้ย แล้วก็อีกอันนึงเป็นเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นนางเขียนว่าเป็นเจลลี่ทับทิมผสมคอลลาเจน เธอ มาสวยกันเถอะ <laughs> นั่นก็หมดทุกอย่างแล้วนะคะ ในสิ่งที่โบส่งมาให้นะคะ ต้องขอขอบคุณโบมากๆนะคะ ที่ทำ swap กับตักนะ แล้วก็ส่งของดีๆ แล้วก็น่าเล่นน่าใช้ทั้งนั้นเลยนะ คือถูกใจมากๆนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะเพื่อนๆที่ดูอยู่ก็จะได้รับความเพลิดเพลินนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่มาดูใหม่นะคะ ก็อย่าลืม subscribe นะคะ แล้วกดติดตามเราจะได้เจอกันในวิดีโอครั้งถัดไป วันนี้ลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้